สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kratik อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เพื่อนๆคงจะเห็นไปแล้วนะครับใน intro นะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเป้น้ำนะครับยี่ห้อ KAILAS นะครับรุ่น fuga air นะครับไซส์8ลิตรนะครับผมจริงๆแล้ว KAILAS เนี่ยเป็นแบรนด์จากจีนนะครับซึ่งจะเรียกว่าแบรนด์น้องใหม่ก็ได้เพราะว่าเพิ่งเข้ามาในวงการวิ่งเทรลเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับแต่ว่า ทำไมผมถึงสนใจแบรนด์นี้เป็นพิเศษนะเพราะว่า แบรนด์นี้เขาเหมือนกับว่ามีการพัฒนาที่แบบ ค่อนข้างเร็วนะครับกล้านะครับกล้าที่จะใส่เทคโนโลยีกล้าที่จะใส่ความแปลกใหม่เข้ามาในสินค้าหรือว่า Product นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหรือเป้น้ำหรืออะไรก็ตามนะครับที่เป็นแบรนด์ KAILAS เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ จัดหามารีวิวได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยเลือกบางอย่างมารีวิวนะครับที่ผมสนใจนะอย่างคราวที่แล้วเนาะก็เป็นเป้น้ำนะครับครั้งนี้ผมก็เลยรีวิวเป้น้ำเป็นตัวใหม่ของเขานะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา unboxing ให้ดูจริงๆผม unbox ไปแล้วแหละแต่ว่าให้มันดูตื่นเต้นนิดนึงนะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับจริงๆผม unbox มาแล้วแหละแต่ว่า test มาแล้วสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แหละแต่ว่า ก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตอนเราซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็คือ KAILAS fuga Air นะครับรุ่น8ลิตรนะครับซึ่งจริงๆซีรีส์เดียวกันนี้นะครับเขาจะมี2รุ่นนะครับก็คือ8ลิตรตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวนะครับกับ ตัว5ลิตรนะครับก็จะมี2รุ่นให้เลือกนะครับโดยทั้ง2รุ่นเนี่ยก็จะมีให้เลือก2สีก็คือ แดงดำแบบนี้นะครับกับดำเหลืองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูตอนซื้อมาก็ประมาณนี้เนาะ จะมีถุงนะครับแล้วก็ ทำไมผมต้องทำท่าแกะทะแลนนี่ ปิ้ง เป็นไงครับสีสันแบบ สวยงามนะครับ ก็จะเป็นถุงนะครับในถุงก็จะมี คู่มือนะครับคู่มือที่พวกเราชอบ อ่านกันนะครับ โอเคช่างมันคู่มือนะครับผมอ่ะเรามาดูที่เป้น้ำก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะให้ดูข้างหน้า ทะเลข้างหลัง เอาจริงก็โอเคนะสวยงามนะเหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มจากเนื้อผ้ากันก่อนนะครับว่ามีประเภทไหนบ้างนะครับอ่ะให้ดูผ้าข้างในก่อน นี่นะครับ อันนี้เนื้อผ้าข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าแบบ ตะข่ายแบบนี้เมช ใสๆเห็นไหม นะระบายอากาศดีนะครับแล้วก็ไม่อมน้ำนะครับถามว่าเป็นประมาณไหนถ้าใครรู้จักเป้ Instinct นะครับหรือ Ultra Spy นะครับก็จะเป็นผ้าประเภทเดียวกันนะครับ ส่วนข้างหน้า ที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็จะมี 2 ชนิดนะครับเอาข้างหน้าก่อนนะครับ บริเวณถุงขวดน้ำเนี่ยก็จะเป็นผ้าคล้ายๆกับรุ่น Windbreak รุ่นเก่านะครับ ก็คือ มีความละเอียดยืดได้น้อยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยยืดนะ ตรงถุงใส่ขวดน้ำเนี่ยไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ยืด เพราะว่า เพื่อมันจะได้ไม่เด้งมากนะครับ ถ้ามันยืดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะเด้ง แต่อันนี้มันจะค่อนข้างที่จะแบบ ยืดได้แหละ แต่ว่าจะต้องออกแรงหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาเราวิ่งเนี่ย มันย้วย มันเด้งเยอะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋าที่เหลือนะครับ ข้างหน้า ข้างหลังทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นผ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยใส่กางเกง KAILAS ตัวท็อปนะครับ หรือ Salomon ตัวท็อป S-Lab นะครับ นั่นคือผ้าแบบเดียวกันนะ ผมให้ดูนะ เห็นไหม เนี่ยนะฮะ เป็นผ้าแบบSalomon S-Lab เลยนะครับ ยืดได้เยอะมาก นะครับ นี่นะ โอเค ทีนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้มาดูเรื่องกระเป๋า สายรัดอกแล้วก็ขวดน้ำเริ่มจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน อันนี้ที่ผม ซื้อมาเป็นไซส์ S นะครับ แล้วเวลาที่ติดเนี่ย เห็นไหมครับ เขาบอกว่าให้ติดที่มันเป็นสีก่อน ถ้าเป็นสีเหลืองก็ติดสีเหลืองก่อน ถ้าเป็นสีแดงก็ติดสีแดงก่อนนะครับ ก็ติดอย่างนี้ อันนี้ตามคู่มือนะ ตามคู่มือแล้วก็ติดที่เหลือ ผมช่วงนี้ก็จะอ้วนๆนิดนึงนะ เพราะว่า บวมๆยังไงไม่รู้เหมือนกันกินเยอะ เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้เอาแค่กระเป๋าข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ เริ่มจากกระเป๋านะครับ จะมีกระเป๋าเล็กๆ เห็นไหม นี่นะครับ จะเป็นกระเป๋าเล็กๆนะครับ ที่ <laughs> ถามว่าใส่อะไรได้ คือมันเล็กมากนะ เล็กมาก อาจจะใส่แบบถ้าเป็นพวก salt tab นะครับเม็ดเกลืออะไรเงี้ย ก็อาจจะได้แค่ 1-2 เม็ดเอาเป็นว่าเล็กมากนะตรงนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าใส่ขวดน้ำนะครับ ซึ่งกระเป๋าใส่ขวดน้ำเนี่ย ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งที่มียี่ห้อเขาเนี่ย ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ขวดน้ำเฉยๆ แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมหยิบขวดน้ำออกมาก่อน นะเป็นกระเป๋า โดยที่ข้างในกระเป๋ามีการบุนะครับ บุเป็นเหมือนผ้าร่มกันน้ำเนาะ ไม่ให้แบบเวลาที่มันมีน้ำหยด หรือว่ามีไอน้ำมีแบบ ถุงมันเปียกอ่ะ มันก็จะได้ไม่แบบเปียกตัวเรานะครับ ประมาณนี้นะครับเวลาใส่ขวดก็ไม่ได้ยากมาก ก็เขย่าเขย่าหน่อยก็โอเคประมาณนี้ แล้วก็มีที่รัดขวดเหมือนปกตินะครับ รูดปุ๊บแน่น ต่อมานะครับ ฝั่งซ้ายมือก็ยังจะมีกระเป๋าด้านล่าง อย่างนี้นะครับ ใหญ่พอสมควรนะ ใส่อะไรได้บ้างนะครับ ก็ถ้าเป็น พวกเจลพวกอะไรเงี้ยได้นะครับ เป็นกระเป๋าแค่นี้นะ แต่ว่าใส่ของได้เยอะมากนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่มือถือได้ไหมคนถาม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ ก็ยัดก็จะประมาณนี้ คือผ้ามันยืดมากนะ อย่างที่บอกว่าเป็นผ้าเดียวกับ กางเกง KAILAS ตัวท็อป หรือเป็นผ้า S-Lab นั่นแหละนะครับผมนะ 4D Mesh อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งมันก็จะยืดได้เยอะนะ ใส่ของได้เยอะพอสมควร โอเค ฝั่งซ้ายมือหมดแล้วนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือ กระเป๋าตรงนี้นะครับ จะเป็น2ชั้นนะ ก็คือมีกระเป๋าขวดน้ำข้างในอย่างนี้ แล้วหน้าขวดน้ำก็จะมีกระเป๋าอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้ นะครับ เขาบอกว่าเป็น phone pocket นะครับ ก็คือ ใส่โทรศัพท์มือถือนะถามว่าใส่ได้ไหม คือก็ยืดได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องออกแรงหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเด้งเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าข้างล่าง เหมือนกันเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้นะเห็นไหมเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละนะ ใส่ของได้เยอะไหมก็ ประมาณกำปั้นหนึ่ง <laughs> ก็ใส่อะไรได้บ้างก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันยืดได้ค่อนข้างเยอะ แล้วฝั่งเนี้ยนะฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีกระเป๋าเล็กๆข้างในซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมทีนี้ สังเกตนะครับว่าไอกระเป๋าขวดน้ำเนี่ยมันมี เส้นเดินอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมีที่ดึงตรงนี้นะครับ ถามว่ามันเอาไว้ทำอะไร อันนี้คือ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่แบบมันว้าวสำหรับผมนะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรากินน้ำลงไปจนขวดมันเริ่มแบบน้ำมันเริ่มน้อยแล้วเนี่ย เวลาวิ่งอะนะครับ เวลาวิ่งตึกตึกตึกเนี่ย น้ำที่มันน้อยอะมันก็กระเฉาะขึ้นลงได้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวเวลาวิ่งเขาก็มีปุ่มเขาก็มีเชือกตรงนี้นะครับ ที่รัด มันจะรัดข้างในนะครับ อย่างเงี้ย พอเราดึงปึ๊ด มันจะบีบขวดน้ำเห็นไหมครับ เห็นร่องไหม มันจะบีบขวดน้ำเราเข้าไปนะครับ พอน้ำเหลือน้อยเราบีบลงไปเนี่ย มันก็จะแนบตัวเรานะครับ มันจะไม่กระชอกแบบฟึบฟับฟึบฟับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะทำให้กระชับขึ้นนะครับ เวลาที่ เรากินน้ำมันเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกระเป๋าข้างหลังกันเนาะ ก่อนจะไปดูกระเป๋าข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำกระเป๋าด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ8 ลิตรจะมีกระเป๋าข้าง นะครับ เห็นไหมด้านข้างกระเป๋าเอวตรงเนี้ยข้างๆนะครับ เป็นกระเป๋าเล็กๆด้านข้าง นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่เป็นกระเป๋าธรรมดานะครับ ทีนี้กระเป๋าด้านหลังนะ ช่องแรกเอาจากข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ ช่องแรกเนี่ยเป็นช่องตื้น นี้ถ้าใครเคยเห็นInstinct นะครับ ก็ <laughs> เหมือนเป็นข้อดีของ Instinct นะ ใน KAILAS เขาก็เอาใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ ก็คือ เป็นกระเป๋าที่เขาเรียกว่า Wind Jacket Pocket นะครับ นี่ Wind Jacket เขาเขียนมาเลยนะข้างในเห็นไหม ก็คือเอาไว้ใส่เสื้อกันฝนนะสมมติเสื้อกันฝนแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะหรือจริงๆอย่างอื่นก็ได้นะแต่เสื้อกันฝนมันก็จะหยิบง่ายเนาะเวลาที่แบบ อยู่ข้างหลังมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะแล้วก็หยิบฟึบอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ใส่เข้าไปฟึบ มันจะเป็นกระเป๋าตื้นๆแค่นี้นะตื้นแค่ข้างบนนะครับ เนาะ ต่อมานะครับก็จะมีกระเป๋าหลัก main pocket นะครับ กระเป๋าหลัก ซึ่งกระเป๋าหลักเนี่ย ถ้าจะให้ดูข้างหลังนะมันไม่ถึงแค่นี้นะครับ เห็นไหมมันมีรอยแบ่งนะ มันเป็นแค่ท่อนบนนะครับมันไม่ได้แบบลึกลงไปแบบทั้งยาวทั้งอันนะมันแค่ข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะแบ่งแค่นี้นะครับแบ่งตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมเคยชมเชยนะครับสำหรับเป้ ปาโก้นะครับปาโกนะครับรัชที่มีการแบ่งแค่นี้นะครับเพื่อที่จะให้ของทุกอย่างเนี่ยมันมากองอยู่ด้านบนแล้วเวลาหยิบมันจะหยิบง่ายนะครับมันสามารถเอามือล้วงเข้าไปได้ถึงกลางหลังใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่า มันลงไปถึงยาวลึกอย่างเงี้ย เราไม่สามารถล้วงขึ้นไปจนถึงแบบ <laughs> หลังล่างเราได้นะครับแล้วการที่แบ่งเนี่ยนอกจากที่จะทำให้ balance มันดีขึ้นแล้วเนี่ยเรายังอยู่ล้วงของง่ายขึ้นนะครับซึ่งกระเป๋าหลักเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถใส่ถุงน้ำนะครับได้ถึง 1.5 ลิตรนะครับโดยก็จะมี loop อย่างนี้มาให้นะ loop สำหรับใส่ถุงน้ำนะครับสำหรับใส่ bladder 1.5 ลิตรเนาะอ๋อนี่นะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ล็อกเกี่ยวกับถุงน้ำฟึบล็อก 1.5 ลิตรนะครับประมาณนั้นเขาบอกมานะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ประมาณนี้นะครับ มันจะถึงแค่นี้นะกระเป๋าหลักอะนะครับกระเป๋าข้างในอะแล้วต่อมาก็จะมีกระเป๋าข้างหน้าอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่กระเป๋าข้างหน้าอีกชั้นหนึ่ง นะครับโอเคทีนี้โซนล่างนะครับก็จะมีกระเป๋าข้างนอกอย่างนี้ ตัวนี้เลยล้วงได้ง่ายแบบ ไม่มีอะไรมากั้น <laughs> นะครับผมแล้วก็เป็นช่องซิป นะครับเห็นไหมเห็นซิปไหมตรงนี้ก็จะเป็นพวกแถบสะท้อนแสงนะครับเป็นช่องซิป ติดกับหลังเรานะครับสำหรับเก็บพวกกระเป๋าตังค์หรือว่าของที่มันมีค่าเนาะมันจะได้ไม่ตกง่ายอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ <laughs> ข้างหลังมีอะไรบ้างนะครับมี bungee cord นะครับสำหรับรัด trekking pole นะครับสมมุตินะ ผมก็จะแค่ทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะอ่ะข้างล่างนะครับ trekking pole แบบไหนได้บ้าง แบบนี้ นะครับแล้วก็รูดฟึบ สองข้างข้างนี้ข้างหนึ่งข้างนี้ข้างหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ แบบนอน ก็คือนี่ นะครับ อันนี้มันผมใช้โพก้านเดียวนะมันก็เลยดูแบบอาจจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่แต่ก็ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะอย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็เก็บโพข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ เก็บโพได้ประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะเฉียงๆแบบนี้นะครับผม โอเค หรือถ้าเกิดว่าใครถนัด แบบแนวนอนข้างหน้าก็ได้นะช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีคนที่แบบสนใจแนวนี้นะ เห็นฝรั่งก็ทำกันนะ บางคนก็จะถนัดแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ ซึ่งผมไม่ถนัดหรอกนะ แต่ผมทำให้ดูว่ามันได้หมดนะ มันได้ position มันได้ทุกแบบอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บโพก็จะมี2แบบก็คือข้างหลัง2ข้างนะครับ แล้วก็ข้างหลังแนวนอนนะครับ แล้วก็ข้างหน้า2ข้าง แล้วก็แบบนี้เนาะ ครบนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ bungee cord พวกนี้หลายคนจะรู้สึกว่า มัน เขาเรียกว่า เกะกะนะครับ มันเกะกะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะซ่อนสายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะอย่างข้างหลังนะ ข้างหลังเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันต่องแต่งต่องแต่งไปหมดเลย มันแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันสามารถซ่อนสายได้นะ เนี่ยมันมุดกลับเข้าไปได้ แบบนี้ หายละนะ เนี่ยมันมุดกลับเข้าไปได้นะครับนี่ให้ดูนะ ข้างๆก็ซ่อนเข้าไปข้างในกระเป๋าได้ นะ ข้างๆก็ซ่อนเข้าไปในข้างในกระเป๋าได้นะครับ มันก็จะดูแบบคลีนขึ้นมาเห็นไหมครับก็ทีนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องสายรัดอกที่เป็น จุดเด่นนะครับ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามา เป็นพิเศษนะครับ ในเป้รุ่นนี้นะครับ ก็คือ เอาวิธีการก่อน เขาบอกว่า เนี่ย เวลาติดให้เอากิฟเนี่ยสีแดงเนาะ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแหละหรือเปล่าวะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสีเหลืองก็เอาสีเหลืองติดก่อนนะครับ <laughs> นะแล้วก็ทีนี้ ก็ เอาสีดำ ติดนะครับ สีดำ ติดอย่างนี้ พอติดครบทุกอันแล้วนะครับ มันก็จะมีไดอัลตรงนี้เห็นไหม ที่เรียกว่า ADF System นะครับ ถ้าใครเคยปั่นจักรยานเนี่ยก็จะรู้นะเขาจะเรียกว่า BOA นะ แบบเดียวกันเป๊ะนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ก็คือ อย่างนี้นะ แล้วเวลาที่เราจะล็อกนะครับ เราก็แค่กดลงไป นะครับ แล้วก็หมุน มันหมุนได้ทางเดียวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะบงหรืออะไรนะครับ มันหมุนได้ทางเดียว ก็คือรัดแน่นได้แค่นั้นนะครับ ถ้ารู้สึกแน่นเกินไปนะครับ เราไม่สามารถปรับ ออกมาได้นะครับ เราต้องปลดหมดเลย การปลดก็คือดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ ดึงออกมา ดึงขึ้นไปตรงๆนี้นะครับ ก็แค่กดดึงปั๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะออกหมดเลย มันจะคลายหมดเลยนะครับ แล้วก็กดลงไปใหม่ แล้วก็ปรับนะครับ เอาที่พอดีเนาะ แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะสังเกตได้ว่าสรีระของเป้เขาเนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะค่อนข้างที่จะห่างคอผมมากเลยนะ เพื่อที่มันจะไม่ได้แบบถูกขอบเนี่ย บาดตรงคอนะสำหรับคนที่ไหล่กว้างหรือคนที่ตัวใหญ่หรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ มันจะไม่แบบเสียดสีกับคอเรานะไอ้เป้เนี่ยเพราะว่ามันจะค่อนข้างห่างตรงคอนะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงที่บุเนี่ยนุ่มมากนะนุ่มมาก ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการแกะนะอ่ะ ต่อไปเป็นวิธีการแกะนะเมื่อกี้เป็นวิธีการแกะก็คือเนี่ยดึงขึ้นมาตรงๆปั๊บ นะครับ แล้วก็ ปลด ก็แค่นี้นะครับ แค่ดึงออกมา เอานิ้วดีด มันก็ไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่าเวลาใส่เราก็ต้องแบบ มองนิดหน่อยนะเพราะเชือกมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เชือกมันไม่ใช่เชือกที่แบบเป็นยางยืดหรืออะไรนะครับมันเป็นเชือกจริงๆอะเชือกแบบ <laughs> เห็นไหม เห็นหรือว่านี่ เชือกอย่างเงี้ย มันก็ นะมันก็ต้องเล็งนิดนึงนะเวลาติดอะเวลาติดเนี่ย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเล็งนิดหน่อยนะครับผม ทีนี้ต่อไปนะอ่ะขวดน้ำอ่ะขวดน้ำไม่พูดถึงไม่ได้นะ จริงๆผมก็ข้ามไป แต่ให้ดูชัดๆนี่นะครับ ขวดน้ำนะครับ เป็นขวดของ KAILAS เองนะครับ500 มิลลิลิตรเนาะเห็นไหม max 500ครับก็คือใส่เต็ม 500 มิลลิลิตร BPA free PVC free ก็ทั่วไปนะครับ ก็คือตามมาตรฐานสมัยนี้นะ แล้วก็เป็นขวดปาก แขว้ง <laughs> ไม่รู้มันไม่กว้างนะครับ แล้วก็ไม่แคบเกินไปนะครับ ก็คือเติมน้ำง่ายแต่ใส่น้ำแข็งไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เติมเทลวินอะไรก็น่าจะไม่ยากมากนะ แต่ว่ามันใส่น้ำแข็งไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันก็ถือว่าแคบในระดับหนึ่ง จะว่ากว้างก็กว้าง จะว่าแคบก็แคบนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าไงดีนะ แต่ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือฝาปิดง่ายนะครับ ฝาปิดง่าย ถามว่าปิดง่ายแค่ไหน มันจะเป็นเกลียวแบบชันๆ เห็นไหม เกลียวจะค่อนข้างชันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางลงไปนะครับ บิดนะ ครึ่งรอบ นะ เปิดแค่นี้ บิด ครึ่งรอบนะครับ เพราะฉะนั้นปิดง่ายมาก แต่ถามว่ามีข้อเสียไหม คือผมว่าเขาไม่มีโอริงข้างในนะ ก็คือไม่มีโอริงตรงนี้ มีเปล่าเนี่ย รู้สึกจะไม่มีนะ ไม่มีโอริงข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีมันอาจจะซึมได้นะ ได้บอกไม่รู้นะ คือตอนนี้ยังไม่ซึมนะ แต่ว่าถ้ามันมีอะไรมาแบบเป็นเม็ดๆ อย่างเช่นเทลวินหรืออะไร หรือเหนียวๆมาติดขอบเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะซึมได้ อันนี้นะครับผม แล้วก็สังเกตไหมครับ หัวมันงออย่างนี้นะ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นดูแบบนี้ เป็นจุกดูดแบบ ทั่วไปนะครับ เป็นจุกดูดแบบกัดดูดปกตินะครับ เห็นไหม นี่นะครับจุกกัดดูดปกติแล้วตรงนี้ก็จะมี ที่ล็อกอันนี้คือปลดล็อก เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้คือปลดล็อก ปลดล็อกเนี่ยน้ำสามารถไหลผ่านได้ดูดได้นะครับแต่พอเราจะ ล็อกก็แค่กดลงไป อย่างเงี้ยกัดเท่าไหร่ดูดก็น้ำไม่ขึ้นนะครับต้องปลดล็อกนี้ตึ๊กดึงขึ้นมานะก็ใช้คล้ายขวดของ UD แบบก่อนๆนี้เนาะแล้วก็ไอ้ความงอของมันเนี่ยทำให้กินน้ำง่ายนะครับ นะมันก็จะเป็นองศาที่พอดีสมมติเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ครับเวลาดูดน้ำเนี่ยมันก็ง่ายกับเราใช่ไหมครับ ง่าย ไม่ต้องยก ขึ้นมานะครับก็กัด เนี่ยได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะไอ้งอๆเงี้ยนะครับโอเคนั่นก็เป็นเรื่องของขวดน้ำโอเคครับ รายละเอียดทั้งหมดก็น่าจะประมาณนั้นนะครับของเป้ตัวนี้นะครับทีนี้ผมจะมาบอกว่าอะไรที่ผมชอบแล้วก็อะไรที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับผมสิ่งที่ชอบก่อนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> แทบทุกอย่างเลยนะครับผมคิดว่าทำออกมาได้โอเคมากอย่างแรกเลยนะครับก็คือ มิติของเป้นะครับแล้วก็ ความกระชับนะครับ มิติของเป้คือมันดียังไงนะครับที่ผมบอกก็คืออย่างที่บอกว่าเนี่ยนะครับหนึ่งมันไม่บาดคอนะมันตรงนี้มันกว้างนะครับ แล้วก็เป้ไม่ได้ทรงยาวลงไปนะคือที่มันดูยาวเพราะผมตัวสั้นแค่นั้นเองนะผมเตี้ยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ balance นะครับ balance เนี่ยที่บอกว่า ไอ้กระเป๋าเนี่ยเห็นไหมฮะบิน กระเป๋าแจ็คเก็ตเนี่ยกระเป๋าเสื้อกันลมเนี่ยมันก็เข้าถึงง่ายนะครับเหมือนกันกับที่ผมเคยชมของ Instinct ไว้แล้วก็ เป้หลักนะครับช่องหลักก็สามารถล้วงไปได้แบบถึงกลางหลังเลยเห็นไหมผมล้วงเนี่ยเห็นไหมก็ได้ประมาณนี้นะครับก็คือสุดเกือบถึง ก้นเป้นะครับตรงนี้นะครับซึ่งการที่แบ่งแบบนี้นะครับซึ่งการที่เราเอาของไว้ตรงนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะ balance ดีนะครับสำหรับ แล้วก็เรื่องความกระชับที่มันกระชับมากแบบ ค่อนข้างโอเคมากนะครับเป็นเป้ที่กระชับได้แบบดีมาก เด้งน้อยมากเนื่องจากส่วนหนึ่งคือผ้าโครงเป้เนี่ยเป็นผ้าที่แบบไม่ได้ยืดหยุ่นนะครับ มันเลยทำให้แบบ มันแน่นกับตัวเรานะครับ ยืดหยุ่นได้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมโอเคก็ ไม่ถ้าไม่มีอะไรให้ผมตินะเอาจริงๆนะ ผมก็คิดว่าผมจะไปลองใช้แบบสนามยาวๆดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้อะไรที่ไม่ชอบนะครับไอ้ที่ไม่ชอบไม่เชิงว่าไม่ชอบหรอกแต่รู้สึกว่าถ้าปรับจะดีขึ้นอีกนิดนึงก็คือ1นะครับก็คือขวดน้ำนะครับ คืออย่างที่บอกอะว่ามันปากจะแคบก็ไม่แคบจะกว้างก็ไม่กว้างแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไร อีกอย่างหนึ่ง ระบบ ที่เขาบอกว่าเป็นที่เด็ดของตัวนี้นะครับ ADF System ถามว่าไม่ชอบไหมก็ไม่เชิงไม่ชอบเพียงแต่ว่าผมจะมีความกังวลนิดหน่อยว่า อีกหน่อยอย่างแรกนะครับไอ้ตรงคลิปเนี่ยมันจะหลวมไหม นะครับเพราะมันเป็นตัวล็อกเนี้ย ผมว่ามันมีโอกาสหลวมนะใช้ไปแบบถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่มันจะสึกนะครับตรงเขี้ยวมันสึกถ้ามันหลวมเนี่ยมันก็อาจจะหลุดง่ายไหมนะครับ2นะครับตรงนี้เป็นเชือกธรรมดา เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นยางยืดไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเวลาที่แบบเรารัดแน่นมากเนี่ย หายใจเข้าเนี่ยก็จะมีตึงๆตึงๆบ้างนะครับก็คือมันไม่ได้แบบ ขยายตามหน้าอกเรานะครับผมแล้วก็ ไอตัว ADF System เขาเนี่ยไม่มั่นใจว่า จะมีปัญหาไหมถ้าสมมติว่าเราวิ่งวิ่งไปแล้วมันเกิดรูดขึ้นมานะครับหรือว่าพังกลางทางขึ้นมานะครับก็ เราก็จะล็อกเป้เราไม่ได้เลยนะมันก็จะตรงเตงอย่างนั้นต่อไป ครับผมนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับของเป้ Fuga Air 8 ลิตรนะครับถ้าใครกำลังเล็งๆอยู่นะครับหรือว่ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเป็นเป้ตัวไหนดีตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าผม แนะนำนะ ยังไงก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเป้ตัวนี้นะครับหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับว่าไปดูได้ที่ไหนไปซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวขอลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย